เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอาเคียนะครับโอเควันนี้นะครับ Abyss ก็ได้ทำการรีอีกครั้งหนึ่งแล้วเป็นรอบที่3เป็นครั้งสุดท้ายของ patch นี้แล้วนะครับก็คือ 2.7 ดังนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายในการไกด์ Abyss รอบนี้แล้วนะงั้นเราก็เข้าไปดูกันเลยว่าพรแห่งดวงจันทร์รอบนี้เขาให้อะไรเรามาโอเคครับมาครับตอนนี้ก็ได้ทำการรีพรแห่งดวงจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะมาดูกันว่าพรแห่งดวงจันทร์รอบนี้นะครับเขาให้อะไรเรามาหลังจากตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้ในขณะนั้นปล่อย skill ธาตุนะครับเมื่อการโจมตีปกติครั้งต่อไปของตัวละครดังกล่าวถูกศัตรูจะปล่อยคลื่นกระแทกออกมาในตำแหน่งของศัตรูเพื่อสร้างความเสียหายจริงเอฟเฟกต์นี้จะสามารถเกิดขึ้นได้สูงสุด1ครั้งใน 0.2 วินาทีนะครับก็เป็น buff ที่ มันเป็น buff แถม damage มากกว่าเนาะถ้าคิดภาพไม่ออกคือใครเคยใช้ Prototype ไหม Prototype ที่เป็นดาบ craft อ่ะที่เป็นดาบ craft ของดาบใหญ่อ่ะมันจะมีแบบ damage แถมระเบิดออกมาอย่างนั้นอ่ะเรื่อยๆประมาณนั้นทุกๆ 1.2 วิซึ่ง damage ในการออกมาเนี่ยก็เป็น damage จริงนะครับเป็น damage จริงดังนั้นมันจะทะลุค่าต้านทานค่า defense ของ monster นะครับมันจะทะลุไปหมดเลยทำไมทุกครั้งที่มันรีผมถึงมาอ่านพรแห่งดวงจันทร์ให้ทุกคนได้รู้นะครับผมขอพูดตรงนี้นะว่าพรแห่งดวงจันทร์หรือพรแห่งจันทราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นในการลง Abyss มันช่วยคุณได้เยอะจริงๆนะครับผมเลยมาอ่านทุกครั้งที่มันรีนะถึงผมจะเป็นผู้เล่นที่แบบว่าไม่ต้องนั่งอ่านก็ได้ยังไงก็ผ่านได้อยู่แล้วแต่สำหรับคนที่เขาเพิ่งเริ่มลงเขาเพิ่งเริ่มสัมผัส Abyss buff พวกนี้แหละครับช่วยคุณได้เยอะมากโอเคครับก็จะเห็นว่า Abyss ได้ทำการรีไปหมดแล้วจริงๆนะครับอย่างที่ผมพูดไว้ มันก็ต้องรีแหละถ้าไม่รีก็หลอกลวงแล้วนะครับแล้วผมจะนั่งเล่นให้ดูนะแต่ว่าผมจะไม่ลงชั้น 9 กับชั้น 10 ให้ดูผมจะลงชั้น 11 แล้วก็ชั้น 12 ให้ดูนะครับซึ่งไกด์คลิปแรกของผมเนี่ยผมได้แค่พูด line up ของตัวละครเนาะไม่ได้ลงให้ดูในไกด์คลิปแรกนะครับแต่ไกด์คลิปนี้ผมจะลงให้ดูในชั้น 11 แล้วก็ชั้น 12 ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงห้อง 11 แล้วนะอย่างที่ผมเคยพูดไว้ในไกด์รอบแรกนะครับห้อง 11 เนี่ยห้องบนไม่จำเป็นต้องใช้ตัวรวบก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ตัวรวบก็ได้นะครับห้องบนดังนั้นผมจะเอาตัวที่เก่งที่สุดใน condition แบบนี้มานะครับก็คือ condition กันป้อมเนาะนั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่าดีลุคครับผมจะเอาตัวนี้มาเล่นดังนั้นงั้นผมจะเล่นทีมแบบนี้แล้วกันอย่างเงี้ยผ่านละมี damage AOE มี Vaporize ซึ่งอาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างยังไงมันก็แย่งกับดีลุกอยู่แล้วล่ะนะครับส่วนห้องล่างเนี่ยถ้าคุณมีแค่ตัวรวบตัวเดียวก็อย่างที่บอกครับเอาตัวรวบมาเล่นห้องล่างเนาะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับเซียวตู้ที่แล้วเอาซูโฮสแล้วก็เซียวเนี่ยเขาถ้าเขาไม่มีโล่เขาไม่มีฮิวเขาข้างเล่นยากดังนั้นจะใส่ดิโอนาและถ้าคุณมีโรเซเลียแจกขี้เหรียญให้เขาด้วยก็ใส่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นทีมนี้ ไม่มีปัญหาเล่นได้ ตัวของน้ำแข็งเอามาทำลายเกจของไอฮิริชูธาตุสายฟ้านี้ด้วยนะครับไอส่วนไอทีมข้างบนเนี่ยจริงๆไม่ต้องใส่ดีลุกก็ได้ อันนี้คือความจริงนะจริงๆไม่ต้องใส่ดีลุกก็ได้นะครับเอาเป็นตัวอื่นก็ได้แต่ว่าผมอยากให้เห็นไงว่าดีลุกอะมันเก่งกับ condition แบบนี้จริงๆนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ผ่านห้อง 11 มาแล้วเนาะ แต่ผมลืมพูดอยู่เรื่องหนึ่งครับสำหรับห้อง 11 ห้องล่างใครที่แบบว่าไม่มีตัวร่วมจริงๆนะครับ ใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะ นี่เอา2ตัวนี้ไปเล่นด้วยกันได้นะครับ ก็คือเป็นเทเซอร์แหละเนาะ คุณจะใส่โรซาเลียเข้ามาอีกก็ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น ตัวฮิล ก็ได้เหมือนกัน อย่างนี้นะครับ นี่เล่นอย่างนี้ก็ได้นะ ผมลองมาแล้วผ่านเหมือนกัน ผมลองมาแล้วนะ ผ่านเหมือนกันนะครับ ก็คือเล่นแบบนี้ก็ได้ ซึ่งไปตัวเนี้ย damage AOE เรารู้กันอยู่แล้วเนาะเขาจัดมากๆนะครับ damage AOE เขาจัดมากตัวนี้ 2 ตัวนี้ผมใส่เป็นฟาโวนะ ดังนั้นมันจะช่วยเจนพลังงานให้ได้อยู่แล้ว โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับอีกทีมหนึ่งในการเล่นห้องล่างห้อง 11 นะ โอเคสำหรับห้อง 12 เนี่ย ผมจะเล่นเป็น xiao ซูโคสเซียงหลิน แล้วก็เป็นเน็ตนะครับ ผมเล่นทีมนี้เพราะว่าตู้เขาเพิ่งมารอบที่แล้วเนาะ บางคนอาจจะยังหาวิธีเล่นอยู่ ยังหาทีมเล่นอยู่ เล่นยังไงดีนะครับ โอเค ผมก็จะเล่นอย่างนี้ให้ดูแล้วกัน ซึ่งทีมเนี้ยครับ มันจะเห็นว่ามันไม่มีโล่ ดังนั้น xiao จะค่อนข้าง เล่นยากนิดนึงนะครับ อาจจะเล่นยากนิดนึง โอเค ส่วนห้องล่างผมจะเล่นเป็น itto จงลี่ แล้วก็อาเวโรนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งผมจะใส่เป็น Damage of Field ก็คือ Fish อย่างนี้แล้วกัน itto ของผมเนี่ยขอบอกเลยว่าเซตยังไม่ดีมากยังแบบเอาอันนู้นอันนี้มายำยำยำรวมกันอยู่เลยนะครับ ยังไม่ดีมาก ส่วนอัลเบโดก็ยังเป็นเซตยำอยู่เหมือนกัน ส่วนจงลี่ตัวนี้คือเล่นเป็นสายโล่ ตรงเนี้ย จะไม่มีตัวไหนแรงเวอร์สักตัวเลยนะครับ แต่ว่ามันจะช่วยเติม damage กัน จนพอนะ ผมจะเห็นว่า itto เนี่ยขนาดแบบเซตยังไม่เต็มเนี่ยตัวมันก็ทำ damage ได้เยอะมากแล้วอะถ้ามันแบบเต็มเซตนี่ตัวละครมันคง ตัวละครมันจะเก่งมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวในวันที่ผม ฟาร์มเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะสำหรับ itto ส่วนวิธีเล่น xiao ห้องบนใครอยากดูนะครับเดี๋ยวรอชมได้เลยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูว่าจะเล่นยังไงนะ โอเคครับ เมื่อกี้นี้ก็เป็นการลง abyss ชั้น 12 ให้ดูนะครับ บอกเลยว่าแอบเหนื่อยนิดนึง <laughs> แอบเหนื่อยนิดนึง แอบเหนื่อยนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าคุณสังเกตเห็นนะ คุณจะเห็นว่าอยู่ๆเรื่องมันก็เยอะขึ้น แน่นอนครับว่าผมรีมารอบนึง <laughs> ไปเล่นใหม่มารอบนึง เหตุผลก็คือผมกดรีไม่ทันเว้ย มันเลยต้องแบบ โอ้โห มันต้องไปกดเล่นใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละ ก็อย่างที่เห็นว่า itto ก็ใช้ผ่านได้นะครับ แต่ผมจะให้ดูของ itto นะครับว่ายังไม่เก่งจริงๆนะ เดี๋ยวให้ดูนี่คือ stat ที่ผมทำได้นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ อาวุธก็ไว้บรายเนาะขัดหนึ่งนะครับ ก็อนาคตคงหามาขัดเพิ่มแหละ artifact นี่นะครับ อย่างที่บอกผมยังไม่ไอ้นี่เลยนะ <laughs> ยังไม่ไอ้นี่เลยนะ ยังไม่เต็มเซตเลยนะครับ ก็พยายามฟาร์มอยู่ นะ ยังไม่ให้ดูแล้วกันว่าใส่อะไรไปเข้าไปบ้าง กลุ่มดาว0นะครับพรสวรรค์อาร์ทาเลนโนมอลนะครับนำนะครับผม เพราะว่า damage เนี่ยมันมาจากนี่เนาะ เนี่ยตัวคูณเนี่ยมันอยู่นี่เนี่ยตัวคูณเนี่ยตัวคูณ damage มันอยู่นี่หมดเลยเนี่ยนะครับนั่นแหละ ก็เลยต้องอัพอันนี้นำนะครับ ส่วนอันเนี้ย เดี๋ยววันนี้มีฟาร์มสมุดเดี๋ยวก็ไปฟาร์มแล้วก็ต้องไปฟาร์มสมุดเพิ่มนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการลง Abyss ในรอบนี้ นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะ